จับตาเผชิญหน้ากันล่าสุดบอลกฤษณะโพสต์ภาพนี้ในวันแม่ ข่าวเด็ดประเด็นออนไลน์เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่หลายคนติดตามในความอบอุ่นสำหรับอุ้มลักขณา อมิตรสูญนักแสดงสาวและบอลกฤษณะอมิตรสูญซึ่งทั้งคู่ได้มีโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคน โดยได้ตั้งชื่อว่าน้องดิสนีย์และเป็นที่ทราบกันดีว่าบอลกฤษณะก่อนที่จะมาแต่งงานกับอุ้มลักขณานั้น ได้มีลูกสาวชื่อว่าการ์ตูนที่เกิดจากภรรยาเก่าอีกด้วย แต่ลูกสาวคนโตนั้นก็น่ารักและเข้ากับอุ้มลักขณาได้เป็นอย่างดี และล่าสุดบอลกฤษณะนั้น ก็ได้โพสต์ล่าสุดอวดโมเมนต์น้องการ์ตูนน้องดิสนีย์เซอร์ไพรส์อุ้มลักขณาในวันแม่ โดยเขานั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าลูกๆเซอร์ไพรส์วันแม่ แต่ในอินสตาแกรมก็ได้ปิดคอมเมนต์ไว้ขณะที่อุ้มลักขณาก็ได้โพสต์ภาพลูกสาวเช่นกัน ขณะที่ใส่ชุดเดียวกันกับที่หนุ่มบอลได้โพสต์ ซึ่งนั่นก็นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ทั้งคู่ได้เผชิญหน้ากันอีกครั้ง